ยางหน้าตายเกิดจากอะไร ไหนใครอยากรู้มั้ง มีคนอยากรู้ปะครับ อยากรู้ปะ ยางหน้าตายเกิดจากหยัง ยางหน้าตายเกิดจากสี่ปัจจัยต่อไปนี้ครับหนึ่งครับคือต้นยางขาดน้ำเป็นระยะเวลาสามเดือนขึ้นไปยางจะมีอาการเปลือกแห้ง เปลือกแห้งแล้วก็หน้าตายไม่มีน้ำยาง ขาดน้ำ ครับสอง ยางขาดสารอาหาร สารอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการของต้นยางพารา ครับสาม ยางเป็นโรค เชื้อโรคเข้าในต้นยางพารา เชื้อโรคไปแย่งกินอาหารในต้นยางพารา เชื้อโรคกินอะไรเป็นอาหาร ภาษาบ้านเฮาขี้กระตือกินหยังเป็นอาหาร คนกินหยังมันก็กินอันนั้นแหละแม่นบ่ เชื้อโรคเหมือนกันครับเชื้อโรคก็คือจุลินทรีย์ชนิดหนึ่ง ครับเขาเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งแต่เขาเป็นจุลินทรีย์ไม่ดี เขากินอะไรเป็นอาหารกินอินทรีย์วัตถุ กินวิตามิน คือยางดูดอะไรขึ้นไปเขาก็กินอันนั้นแหละครับ ฉะนั้นนะครับเชื้อโรคไปแย่งกินอาหารอาหารไม่ถูกนำส่งไปหาใบเพื่อที่จะให้ใบปรุงเป็นกรดอะมิโนเพื่อที่จะมาสร้างน้ำยางต้นยางก็เลยไม่มีน้ำยาง อย่างที่สี่ ระบบกรีด ระบบกรีดผิดวิธีครับ กรีดหักโหมในระบบการกรีดยางของปยทเนี่ยเขาจะกำหนดมาไว้แล้วนะครับ แต่ละสายพันธุ์จะกรีดไม่เหมือนกันสองห้าหนึ่ง ครับสายพันธุ์สองห้าหนึ่งกรีดวันเว้นวันหรือวันเว้นสองวันกรีดครึ่งหน้าหกศูนย์ศูนย์ แบ่งสามแบ่งสี่ กรีดคืบหนึ่งกรีดสองสองพักหนึ่งสามพักหนึ่งได้ แต่บางคนยางพันสองห้าหนึ่งกรีดครึ่งหน้ากรีดสองพักหนึ่งสามพักหนึ่ง ยางก็เลยเป็นยางขาดสารอาหาร อาหารไม่พอก็เลยเป็นยางหน้าตาย ฉะนั้นนะครับอย่างที่สี่ก็คือในการระบบกรีดกรีดหักโหม กรีดหักโหมคือกรีดหน้ายาวเกินไปกรีดหลายหน้ากรีดเป็นบาดเป็นแผล ผู้ละคนนำจนมูลนี่เละ ไม่ได้ขาดแต่เนื้อขาดฮอดแกน <laughs> แม่นบ่ครับอันนี้คือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งทำให้ยางหน้าตาย ฉะนั้นวิธีแก้ วิธีแก้ ครับ อย่างแรกเลยถ้ามันแล้ง ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้เราทำระบบน้ำพ่อประมงทำระบบน้ำไว้เรียบร้อยใช่ไหมพ่อ อ่าเรียบร้อยหนึ่งอย่าให้ขาดน้ำสองอย่าให้ขาดสารอาหาร ครับสามอย่าให้เป็นโรค สี่อย่ากรีดหักโหมกรีดด้วยความทะนุถนอม ง่ายๆเลยก็คือเอาปุ๋ยตัวนี้ไปฉีด นะครับง่ายๆเลยก็คือเอาปุ๋ยตัวนี้ไปฉีด เจ็ดถึงสิบห้าวันครั้งและเอาปุ๋ยเม็ดสิบสองสี่สี่หรือปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงไปใช้ทางดินปีละสองครั้งเอาปุ๋ยตัวนี้ไปฉีด จบเลยครับปัญหาที่ผมกล่าวมาทุกอย่าง จบเลย ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาหมดหมดเวลา ปกติผมจะไลฟ์สดประมาณสองชั่วโมงกว่าเกือบสามชั่วโมงแต่ว่ามือนี้คือหายหน่อยแค่ยี่สิบนาทีหนึ่ง <laughs> อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอกันครั้งใหม่นะครับ คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโตสวัสดีครับ